สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกันพีระมิดของผมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่นะหนึ่งสองสามมาเลยพีระมิดของฉันอันนี้คือพีระมิดของผมนะฮะบอกเลยว่าทุกคนสังเกตดีนะครับว่าอันนี้นะฮะเป็นหน้าคนนะครับทุกคนหนึ่งสองสามค้างหน่อยนิดนึงโอเคมันคือจริงนะครับใครที่ไม่รู้จักนะครับจะขึ้น insert มันมาจาก League of Legends หรือว่าเกม แอล แอล ทุกคนอาจจะไม่รู้จักอ่ะคือมีแบบคนไทยด้วยเป็นไงนี่ธงไทยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสร้างทางเข้าไว้เนี่ยมาดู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 
We have Official.
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ผมแซมมี่ไซโคนนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาแกล้งเพื่อนหรือว่าแกล้งคุณเกียรติกันนะครับวิธีการแกล้งในวันนี้ก็คือว่าเราจะมาสร้างสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์นะแบบว่าที่ไม่คิดว่าจะสร้างได้ไหมครับจะมาแกล้งกันดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวกดไลค์กดคนหนึ่งไลค์ไปดูกันเลยทุกคนเลย go อุ้ยตัวไปอะไรอะมาเคียคงก็สิ่งก่อสิ่งก่อสร้างแรกที่เราจะสร้างกันโอเคไหมเราจะสร้างพีระมิดกัน
ได้ โอ้ยพีระมิดโอ่งง่ายๆคิดแบบ
รู้จักรู้จักพีระมิดไหมเป็นเป็นกี่เหลี่ยม
สี่
โอเคครับทุกคนครับมาเริ่มเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า
นะ
let's go พีระมิดบ้านไหนสี่เหลี่ยมวะเนี่ยมาแล้วครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะแอบดูเคยะนะครับว่าเคยะเขากำลังสร้างอะไรเอ้ยเดี๋ยวนะนี่เขากำลังสร้างพีระมิดหรืออุนจิเนี่ยทุกคนยังเหมือนเลยเขาก็น่าจะสร้างอุนจิอยู่ทุกคนครับตอนนี้ครับเหมือนเขากำลังจะใช้คำสั่งในการสร้างพีระมิดนะฮะไม่รู้ว่ามันจะเป็นอุนจิหรือว่าพีระมิดของจริงนะครับโอเคเดี๋ยวช่างมันเถอะครับเราไปดูของผมกันดีกว่านะครับว่าของผมเนี่ยจะเป็นยังไงทุกคนพร้อมได้ยังครับพีระมิดของผมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่นะฮะหนึ่งสองสามมาเลยพีระมิดของฉันนี่ทุกคนครับอันนี้คือพีระมิดของผมนะฮะบอกเลยว่าทุกคนสังเกตดีนะครับว่าพีระมิดอันนี้นะฮะเป็นหน้าคนนะครับทุกคนมันเป็นหน้าคนเลยทุกคนดิโคตรใหญ่อะทุกคนดิโคตรแบบโคตรละใหญ่มากทุกคนดูโอ้มันเป็นหน้าคนด้วยนะฮะมาดูว่าคือยาเขาจะตกใจกับพีระมิดรูปนี้หรือเปล่าครับทุกคนก็พีระมิดตรงนี้นะครับส่วนใหญ่นะฮะรูปร่างตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวกันแต่ส่วนใหญ่มันสร้างด้วยไม้นะครับทุกคนแล้วก็แบบจะมีบล็อก clay นิดหน่อยแล้วกันนะครับประมาณนี้เดี๋ยวดูว่าเคียะเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยายังไงกับพีระมิดที่ไม่คิดว่าจะสร้างได้ใน Minecraft เองนะฮะ เอาล่ะเคียะเหมือนนายจะสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมเพื่อนเสร็จยัง
ว่าไง แต่ละเพื่อน
โอเคเดี๋ยวเราไปดูของเคียะกันนะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเคียะโอ้โอ้โหนายผิดผิดโจทย์แล้วเขาไม่ได้สร้างอือนะเนี่ย
นะ เฮ้ยพีระมิดไว้ย
พีระมิดไหนนายมองยังไงเป็นพีระมิดวะ
อ่ะนายมองเห็นปะ
ไหน ไหนรูปร่างในรูปร่างขอดูรูปร่างหน่อย
นายดูเนี่ยนายมองฝั่งเนี้ยปุ๊บเนี่ย
อ่าอ่าแล้วไงต่อ
เราเราเราดูเป็นการเนินขึ้นไปแล้วตรงกลางจะมีแบบ
โอ้โห นี่อ่ะพีระมิดโอเคทุกคนคิดเห็นยังไงก็คะแนนเต็มสิบเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับสำหรับผมผมให้สองพอโอเคครับ
เอ้ยเอ้ยพีระมิดมันก็ต้องมีการเป็นลูกละ
เดี๋ยวนายก็สร้างไง นี่พีระมิด
what the fuck
ของผมนี่ <laughs> เป็นไงพีระมิดผมนี่เป็นหน้าคุณด้วยเห็นไหมเนี่ยผมสร้างหน้าหน้าคุณด้วยเนี่ยเป็นไงมียิ้มยิ้มแฉะมีรูจมูกด้วยสองรูตรงนี้นะแล้วก็มีตามีคิ้วด้วยเป็นไงแล้วก็หัวโล้นหน่อยเป็นไงเป็นไง
นายผิดโจทย์อ่ะนี่ไม่ใช่พีระมิดนี่มันหน้าฉัน
ไม่ใช่นี่มันพีระมิดดูมันเป็นสามเหลี่ยมนะไม่เห็นพีระมิดหรอเนี่ยเห็นไหม
ไม่นี่ไม่ใช่พีระมิดนี่ไม่ใช
นี่ทุกคนครับแล้วก็นะครับสิ่งก่อสร้างนะฮะสร้างเป็นแบบว่ามีความแบบเป็นไม้นิดนึงนะฮะแล้วก็มีขนแกะนะครับแล้วก็จะมีเป็นบล็อกบล็อกอาบล็อกอาครวดหรือว่าบล็อก
่
clay นี่นะครับแล้วยังไงทุกคนแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะโล่งๆนะฮะเฮ้ยนายเข้าไปในพีระมิดฉันเหรอเนี่ย
แต่แล้วเฮ้ยข้างในมีหน้าคนเลย
ฮะ พี่เป็นไง ฮะเฮ้ยมีนี่หน้ามีมีหน้าคนหมดอะ
เฮ้ยมีหน้าคน
เออข้างในมันมองง่ายกว่าข้างนอกอีกเนาะทุกคนคุณหน้าเหมือนคนมากเลยแล้วตามันสว่างเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ต่อไปดีกว่าว่าจะสร้างอะไรนะฮะทุกคน let's go bro มาครับทุกคนโจทย์ต่อไปนะครับคือพร้อมไหมฮะโจทย์ต่อไปก็คือว่าเราจะสร้างบ้านนะครับเป็นที่อยู่อาศัยโดยใช้แบบเป็นวงกลมเท่านั้นนะฮะงงปะอ่ะถ้าไม่งง
ความรัก อ่ะ
ไปเริ่มกันเลยครับทุกคนทุกคนครับเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะสร้างด้วยตัวเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวขยับงงไงเอ้ยสร้างสวยทุกรอบได้ไงอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวจะแบบพี่แปลกไงทุกคนโอเคเราเริ่มสร้างดีกว่านะครับรอบนี้ผมสร้างเป็นอ่าเป็นบ้านวงกลมที่ผมอ่าคิดโจทย์มานะเป็นบ้านวงกลมที่สร้างด้วยไม้ของผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่าดูกันว่าขยะกับผมเนี่ยใครจะเก่งกว่ากันนะครับผมก็แบบไม่ต้องห่วงนะครับผมเนี่ยแบบโนหนึ่งนะครับเรื่องการสร้างแล้วต้องชนะเคยะอยู่แล้วนะเพราะว่าโกขนาดนี้ไม่ชนะไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วนะทุกคนเออนะครับโอเคต่อไปเราก็ต้องติดกระจกตรงนี้นะครับผมเราสร้างเป็นวงกลมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมใช้บล็อกเนี่ยอ่ามันเรียกว่าอะไร greenstone นะครับเพื่อจะเป็นโซ่ทุกคนมันจะเป็นแบบบ้านวงกลมใช่ป่ะแล้วก็จะมีโซ่เพื่อตรึงบ้านอ่ะให้มันลอยอยู่บนฟ้าทุกคน get ไหมอ่ะใช่ไหม get เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะฮะคือว่าผมจะสร้างให้ทุกให้ทุกไอ้ทุกทิศเนี่ยมันเป็นอ่าเป็นแบบว่าให้เหมือนกันทุกทิศก่อนแล้วกันนะครับเพื่อที่จะสร้างแบบว่าจะได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเออนะฮะตอนนี้ก็เริ่มได้ประมาณสองทิศแล้วครับตอนนี้เหลืออีกสองทิศนะฮะแบบนี้ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้แต่ว่ายังไม่มันยังไม่เป็นวงกลมมันทุกคนเดี๋ยวต้องทำยังไงให้มันเป็นวงกลมก่อนนะครับเป็นบ้านแบบวงกลมนะครับตามชื่อเลยแล้วก็จะมีโซ่ล่าแบบสวยๆลอยอยู่บนฟ้านะครับมีอะไรห้อยตรงเต็งตรงเต็งอะไรประมาณนี้ทุกคนโอ้บอกเลยว่าสวยร้อยเปอร์เซ็นต์คือยาต้องแพ้ผมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าต้องแพ้แน่นอนนะฮะแต่งเล็กน้อยแล้วกันนะฮะใส่ trapdoor ตรงนี้แล้วกันนะครับใช้ทุกทิศเลยนะครับเพื่อความสวยงามนะฮะต่อไปเราก็จะเริ่มสร้างแบบว่าจุดวงกลมวงกังวงกลมเลยนะครับทุกคนเออนะฮะเดี๋ยวดูเฮียถึงไหนละเขากำลังสร้างรูปประคำอะไรม่วงวะน่ะเออเดี๋ยวรอให้เขาแบบว่าอ่ามาเฉลยแล้วกันนะฮะว่ามันคืออะไรนะของเขานะอาจจะแบบงงนะทุกคนอาจจะเป็นอเวจีปะเปรตไม่น่าใช่ไม่เกี่ยวโอเคระวังตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อความสวยงามแต่ว่าให้แบบเป็นวงกลมไงทุกคนเออเราใส่มาตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้นี่ไงเดี๋ยวถูกไหมเนี่ยเหมือนกันไหมเนี่ยผมสร้างเหมือนกันหรือเปล่าอ๋อตรงนี้ตรงนี้เอออย่างนี้นะทุกคนเราก็ต้องสร้างทุกที่ให้เหมือนกันเลยนะครับแบบนี้เลยนะทุกคนนะเออสร้างเหมือนกันทุกที่เลยละกันต่อไปนะครับเราก็สร้างตรงนี้ต่อเลยละกันนะครับผมโอเคเรามาเปลี่ยนข้างบนกับข้างล่างให้เหมือนกันเลยนะฮะทุกคนแค่นี้มันก็จะเริ่มแบบเป็นวงกลมวงกลางวงกลมแล้วนะทุกคนเออยังเหมือนเลยผมบอกให้เป็นไงนี่เริ่มสวยแล้วทุกคนเออเริ่มแบบออกรูปร่างมันเป็นวงกลมนิดหน่อยแล้วนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยเอออย่างไรมันก็เป็นนะครับโอเคเราก็ต้องต่อตรงนี้นิดนึงนะครับเชิบๆอย่างนี้นะฮะเป็นแบบอ่าแล้วก็สร้างแบบวนลูปอีกทีนึงตรงนี้นะฮะสร้างเพื่อความสวยงามเพิ่มขึ้นเชิบๆประมาณนี้อ่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นวงกลมให้เราเองนะครับแล้วก็อ่าน่าจะได้แล้วป่ะผมลองปิดเลยดูดิอ่าทุกคนลองปิดดูครับได้เป็นวงกลมไหมเฮ้ยอย่างเท่เลยครับทุกคนโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงเนี้ยเราค่อยมาวางทรงวางโซ่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราทำให้ข้างล่างมันเหมือนกันด้วยแล้วกันนะสองที่เลยนะครับโอเคทำข้างล่างต่อเลยละกันบ้านวงกลมผมของผมเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนะครับเราจะใช้ไอ้บล็อกเนี่ยไอ้ greenstone นะครับเพื่อทำเป็นโซ่ทุกคนครับทำก็ไม่ยากเลยนะครับเราก็แค่วางอย่างนี้เลยวางไปเลยวางทุกคนวางสูงๆประมาณอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็วางต่อๆกันเลยครับทุกคนครับนี่ทุกคนครับเดี๋ยวทุกคนจะดูว่ามันเหมือนโซ่ไหมทุกคนดูนี่เป็นไงนี่เมื่อมองไกลเนี่ยมันเหมือนแบบมันเป็นโซ่ทุกคนครับเป็นโซ่แบบว่ากำลังอ่ากำลังตึงไอ้บ้านวงกลมของเราอยู่ทุกคนครับนี่เราต้องแบบจินตนาการไงเออจินตนาการคือความสำคัญของความรู้นะฮะนี่ครับเชิบเชิบเชิบนี่ไงมันคือโซ่ทุกคนครับนี่ครับเหมือนโซ่มากบอกเลยนะครับแล้วก็เราก็ใช้เป็นอ่า ตูธรรมดาแล้วกันนะครับทุกคนนี่เพื่อที่แบบว่าเออมันจะได้กำลังแขวนไงกำลังแขวนแบบว่าเออจะเป็นเสาแขวนอ่าแขวนบ้านของเราทุกคนครับเออแล้วเราก็แบบมาเพิ่มความแบบนี่มาโอเคแล้วก็ปักพื้นหน่อยนิดนึงแล้วกันทุกคนประมาณนี้ชึบปักพื้นลงมาปั๊บปั๊บปั๊บประมาณนี้ทุกคนครับนี่ไงนี่นะครับเสานี่มันกำลังมันกำลังดึงบ้านของเราอยู่นะทุกคนเราแค่ตกแต่งเสาเพิ่มแบบว่าเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็เราไปตกแต่งข้างในกันดีกว่ามาทุกคนครับต่อไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราทุบไม่ได้ใช่ไหมโอเคเราวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนี่ผมจะเริ่มทำการตกแต่งแล้วนะทุกคนนี่ครับมาวางตรงนี้ไปเลยแล้วกันครับแล้วก็วางเป็นดอกไม้นี่ครับทุกคนสวยงามเลยหมดเลยสวยงามจัดนะครับแล้วก็วางเตียงนอนประมาณนี้เดี๋ยวนะผมวางตรงนี้แล้วกันเออประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็วางอีกอ่าอีกช่อนึงตรงนี้แล้วกันนะครับมีสองช่อเลยนี่ครับเพื่อความสวยงามนะฮะแล้วก็ต่อไปก็จะมีแบบเฟอร์นิเจอร์เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะเพราะว่าผมลง mod เฟอร์นิเจอร์ไว้เล็กค่อนข้างอ่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเออเลยตกแต่งอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับเราตกแต่งเท่าที่ได้แล้วกันประมาณนี้นะครับผมมีทีวีโทรทัศน์ไม่มีนะฮะมีเฟอร์นิเจอร์อะไรโอ้ยเพื่อมีโต๊ะสวยงามเต็มไปหมดเลยนะครับเราสามารถหยิบแบบมันหยิบมันยงมาใช้ได้หมดเลยนะฮะเนี่ยเราพยายามหยิบมาใช้ให้มันให้เป็นเกิดเป็นประโยชน์แล้วกันทุกคนครับเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์เราไงเออเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์เรานะฮะแต่เราไม่มีคอมนะครับช่างมันครับเราก็วางเป็นโต๊ะทำงานแล้วกันนะครับแล้วก็แบบมีหนังสือเล็กน้อยนะครับผมทุกคนครับใส่ตรงไหนได้บ้างครับเราใส่ใส่เท่าที่ใส่ได้แล้วกันอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ครับผมโอ้โหแค่นี้บ้านเราก็สวยงามอารามแท้แรตะลึงนะทุกคนครับบอกเลยว่าแค่นี้ก็สวยงามแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราแอบดูเข้าบ้านขยะที่หลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวเออเราไม่มีทางเข้าบ้านนี่หว่าเราใส่ตรงนี้ไม่ได้นะทุกคนโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้เสร็จแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านขยะเดี๋ยวว่าจะเสร็จไหนแล้วกันนะครับ บ้านน่าเสร็จแล้วใช่ไหมมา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 ดูกันดีกว่าเฮ้ยขยะบ้านนายไฟไหม้เอ้ยเอ้ย
สอง แล้ว เอ้ยไม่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 ฉันจุดเองฉันจุดเองใจเย็น
อ๋ออ๋อตกใจตกใจไหนนะครับรีวิวบ้านนายหน่อยดินี่มีอุ้ยเควงกลมจริงด้วยแล้วสีม่วงๆคืออะไรเนี่ยอุกกาบาตเหรอ
นะ เนี่ย เนี่ยมัน อุกกาบาตไง
อ๋ออุกกาบาตเย้เด้อแล้วเข้าไงอ่ะ
เฮ้ยฉันมีเวลาที่เติมควันละนี่ทางนี้ทางนี้
เข้าไงอ่ะ
เฮ้ยทางนี้
เข้าไงอ่ะ
ทางนี้
ไหนโอ้ยมีประตูเข้าเลยทุกคนครับเฮ้ยบ้านโทนดำนะทุกคนเฮ้ยบ้านเหมือนมาจากนรกเลยว่ะบ้านเนี้ย
อ่ะ พอเจ๋งนะ
โอ้ยเท่เฮ้ยมีต้นไม้ปลูกในบ้านด้วยเหรอ
เออจริงๆมันเกิดจากการที่มันโตเองตอนกูปลูก
<laughs> อ๋อเหรอเฮ้ยเรื่องสวยดีนะทุกคนครับดูดิครับเป็นบ้านเฮ้ยมีมีผีด้วยดูดิ
ใช่ นะนะคุมตีปะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยไฟผีเหรอเฮ้ยสวยสวย
คุมตีปะคุมตีปะ
ดูครับมองบ้านที่นี่แล้วผมรู้สึกไม่อยากนอนเท่าไหร่เลยนะเป็นบ้านเหมือนเป็นบ้านผีทุกคน
อะไรวะมันจะสวยสีดำนะเว้ยกูชอบมากเลย
นะ มีโซฟาโต๊ะทำงานโต๊ะทำงานทำงานด้วยผมว่าเพิ่มนี่กำลังสวยเลยเออเนี่ยทุกคนครับกำลังสวยเลยแล้วก็แบบมีหนังสือสีดำด้วยทุกคนครับเอ้ยสวยว่ะทุกคน
นะทีมคนสีดำอะคนคนที่ชอบสีดำก็แบบ
มีโซ่ด้วย เออเท่อะทุกคนครับเออบ้านนี้เท่นะมีเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวสีดำด้วยมีแบบหล่อนะทุกคนดูแล้วหล่อดีนะทุกคนเออ
อะไรวะเท่อะ
สวยดีเนี่ยทุกคนให้คะแนนเต็มสิบเท่าไหร่ของบ้านขยะหรือคอมเมนต์นะครับอ่ะครับมาดูบ้านผมดีกว่ามามามานี่เลยบ้านของฉันอ่ะนะนี่เป็นไง้นี่มีโซ่ร่างตนด้วยเป็นไงครับผม
เย
edit เองนะครับเนี่ยเป็นไงนี่ครับ
เฮ้ยทำไมทำไมนายไม่ใช้โซ่นี้วะ
เอองงเหมือนกันบ้านไอโซนที่นายใช้ไปไงเออเห็นอยู่นะครับนี่ครับเป็นไงครับทุกคนเป็นบ้านทรงวงกลมนะฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งแบบเรียบร้อยพร้อมนะฮะเป็นไงสวยงามปะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาโซนนี้อ่ะโซนนี้ใหญ่กว่าสวยกว่าไงไงสวยว่านี่ข้างในเป็นวงกลมด้วยนะครับมีเสาไม่มีเป็นบ้านเป็นบ้านกระจกแบบว่าอ่าโชว์เอาโชว์เฉยเป็นแบบเป็นพวกโมเดลโมเดลอะไรเงี้ยเออไปโชว์ไง
ใช้โซ่ที่ผม เออ โอ้สวย ในทางเข้า ก็สวยทางเข้าอ่ะ ทางเข้า อ๋อ
ทุกคนก็ข้างในบ้านผมเต็มสิบเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์นะครับมองภายนอกด้วยทุกคนมองภายนอกมองภายนอก Let's go
เอาวะ
มาเคครับพร้อมไหมครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมมีคน
พร้อมครับ
request มานะครับว่าให้พี่เนี่ยให้พวกผมสองคนเนี่ยครับสร้างผู้หญิงหน่อยทุกคนโอเคได้เลย
โอ้โห
let's go มาครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาก่อนที่จะดูของผมนะทุกคนดูของเคยะก่อนเอ้ยผู้หญิงบ้านไหนตัวดำเนี่ยทุกคนอย่างดำเลยโอ้โห ดำมากๆเลยเขากำลังสร้างอะไรของเขานะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูของผมนะทุกคนครับพร้อมไหมครับสามสองหนึ่งนี่คือของผมทุกคนครับนี่คือผู้หญิงของผมนะฮะทุกคนไหนวะผมมายังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาทับพีระมิดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกมาหน่อยออกหามาหน่อยทุกคนอ่ะประมาณนี้แล้วกันน่าจะน่าจะไม่ทับแล้วหนึ่งสองสามค้างหน่อยนิดนึงโอเคโดนพีระมิดไหมก็โอเคไม่โดนแล้วทุกคนครับนี่ครับผมมันคือจิงนะครับจิงอ่าใครที่ไม่รู้จักนะครับจะขึ้น insert มันมาจาก League of Legends หรือว่าเกม แอล แอล ทุกคนอาจจะไม่รู้จักอ่ะง่ายมันเป็นผู้หญิงถือปืนใหญ่ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นเกม อาร์ โอ วี ที่เป็น carry ตำแหน่ง carry อะไรประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเป็นไงสวยไหมทุกคนดูดิโคตรสวยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามารีวิวแล้วกันนะเดี๋ยวเราดอของขยะเสร็จก่อนแล้วกันอ้าวอ้าวแกเป็นชมพูไปแล้วเมื่อกี้เหมือนผมนั่งส่องขยะอยู่แล้วเหมือนว่าขยะเขาจะเริ่มสร้างใหม่นะทุกคนเออเหมือนเมื่อกี้น่าจะแปลกๆแต่รอบนี้เอ้ยรอบนี้เป็นร่างเป็นทรงอยู่นะทุกคนดูดิเป็นเหมือนเป็นขาสองข้างนะครับเป็นเนื้อคนนะแล้วก็ตรงกลางเป็นแบบเป็นแบบพวกใส่ทองคำน่าจะเป็นแบบแนวแบบพวกนางฟ้าบอกว่าทุกคนเอออาจใช่ป่ะได้รอดูรอดู
One hour later.
อาเคยะโคมพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไหนดูของนายหน่อยดิผู้หญิงเป็นไงเอ้ยเฮ้ยน่ารักอะเนี่ยเอ้ยมันเป็นอะไรนางฟ้าหรือเทวดาหรือพลังหรือแม่มดหรืออะไรเนี่ย
ฮะ ไอ้ตรงนั้นได้เหรอวะคุณเคยดูอควาแมนปะ
อควาแมนเออเคยดู
เนี่ยแบบผู้หญิงในแบบในเรื่อง
เอ้ยมามา มาที่เดียวกันอะเฮ้ยน่ารักนะทุกคนดูดิเอ้ยน่ารักดีอะทุกคนตอนแรกผมเห็นคุณสร้างเอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยไม่เห็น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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
<laughs> เป็นคนละเรื่อง อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวพัดจุกเลยทุกคนครับโคตรเท่เลยอะทุกคนเอ้ยตาแบบบองเบลมากเลยนะครับน่ารักจังเลย
นี่ นี่ตอนแรกนี่ตอนแรกผมจะสร้างสิ่งที่อลังการมากเลยนะ
ใช่หรอเอาดีเอ้ยสวยน่ารักเนี่ย
เออแต่มันเป็น มันเป็นแบบสีชมพูอ่ะ
เออน่ารักดีสีชมพูเหรอเออเห็นเห็นอยู่โอเคทุกคนครับให้คะแนนเต็มสิบให้คะแนนเต็มสิบสำหรับบ้านคือยาเท่าไหร่คอมเมนต์นะแกนี่คุยของผมไหมลองหันหลังดูเห็นเงาเงาไหมเห็นเงาไหม
เออ เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยกูแป๊บนึงกูไม่อยากหันไปดูอะไรนะ
<laughs> ได้เห็นของฉันไหมนายมาดูนี่นี่นายนายรู้จักฉันรู้นายรู้จักมันคืออะไร
อะไรอ่ะที่เป็นยาสูบนี่หว่า
ยาโซอะไรดีๆนี่ครับมันคือจริงจากการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง
โอ้ ย
Arcane หรือว่าตัวที่อยู่ในเกม League of Legends หรือ แอล แอล นั่นเองทุกคนนะเป็นไงเขาเทพไงถือ Gatling ปืนด้วยครับทุกคนปืนอย่างใหญ่นะทุกคนดูดิ
ลองอันตีลองอันตีลองอันตี
นี่นี่ครับปืนนี่เออทุกคนเห็นปืนตรงนี้ที่เป็นคล้ายๆปากฉลามทุกคนนะมันคล้ายฉลามนะมันเป็นปืนอ่า อาร์ พี จี หรือว่าเป็นปืน bomb หรือว่าเป็นปืนแบบปืนระเบิดอ่ะทุกคนเออง่ายเป็นโคตรโคตรเท่อะทุกคนเป็นไงนี่ไงผู้หญิงเท่ปะเฮ้ย
โคตรเท่ โคตรเท่คุณสร้างได้ไงวะ
สร้างนานจังเลย สร้างนานนะเหนื่อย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 สร้างนานนิดนึงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยคู่พีระมิดแล้วกูเห็นหน้าพีระมิดกูหาจ้ะ โอเคทุกคนครับเราไปดูโจทย์ต่อไปทุกคน let's go โอเคทุกคนครับโจทย์ต่อไปนะครับเรามาสร้างเครื่องบินกันดีกว่าเคฮะพอไหม
พร้อมละ
พอแล้วไปดูกันเลย มาทุกคนครับเดี๋ยวก่อนที่เราไปดูของผมนะเดี๋ยวดูแอบดูของเคยะก่อนทุกคนครับเอ้ยตรงนี้เหมือนเคยะจะสร้างนะครับเครื่องบินทำจากไม้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเครื่องบินของผมดีกว่านะครับแต่ขออนุญาตหาพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะไกลๆนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเครื่องบินของผมเนี่ยลำใหญ่มากทุกคนรอดูครับทุกคนพร้อมไหมครับหนึ่งสองสามโอเคเครื่องบินยักษ์มาดูครับเราดูเครื่องบินยักษ์นะมันจะโผล่มาจากไหนโอ้ยโอ้ยนี่ครับทุกคนครับเครื่องบินยักษ์ของผมทุกคนเป็นไงโอ้โห อย่างสวยทุกคนครับเหมือนมาจากไทยด้วยทุกคนครับคือเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือธงไทยไหมเนี่ยเอออาจจะใช่นะฮะน่าจะใช่ธงไทยแหละมั้งอาจจะไม่ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าลำโคตรใหญ่ทุกคนครับเครื่องบิน airline นะฮะโอ้โหบอกเลยว่าข้างในเนี่ยที่นั่งค่อนข้างเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามารีวิวแล้วกันนะทุกคนเออเดี๋ยวแอบดูของเคียก่อนตอนนี้เขาก็เริ่มสร้างใบพัดแล้วทุกคนครับเนี่ยจะเป็นใบพัดนะตอนนี้โอเคเราเคียเสร็จแล้วดูว่าเคียเขาจะอึ้งกับเครื่องบินของผมหรือเปล่ามาดูกันมาทุกคนครับเหมือนเคียเขาจะสร้างเสร็จแล้วทุกคนโอ้เครื่องบินไม้นะโอเคเราดูว่าเดี๋ยวเคียจะเห็นของผมเป็นยังไงเคียเสร็จยัง
โอ้เสร็จแล้ว
ไหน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 ฉันดูของนายหน่อยดิของนายเสร็จแล้วเป็นไงบ้างไหนโอ้
อ่ะ
นี่มันเครื่องบินอะไรของนายเนี่ยมันดูเท่จังเลยนะโอ้
นะ แน่นอนว่าล่ะเนี่ยไปเครื่องบินสมัยก่อนไง
โอ้ เอ้ยเท่ดีนะเนี่ยโอ้ฉันดูแล้วเหมือนเหมือนฉันยุคไปสมัยเมื่อปีเอ่อเพิ่งเกิดเลยนะเออ
ยุคสามก๊กเลยอ่ะ
เท่ดีนะทุกคนครับให้คะแนนสำหรับเคยะเครื่องบินเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะมาเคยะฉันดูเครื่องบินของฉันดีกว่าก็ข้างไกลนิดนึงนะก็ออกจากผู้หญิงของฉันก่อนนะต้องอยู่หลังนู่นนะพีระมิดนู่นน่ะ
ไหน โหไกลยังวะ
ดูไปดูไปดูไกลนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่นะนายจะดูแล้วแบบนายจะอึ้งเลยนะอึ้งทึ่งเสียวเลยนะนายดูดิเป็นไงเครื่องบินแบบคนไทยด้วยเป็นไงนี่ธงไทยนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นเปล่าเอ้ยนี่มีทางเข้าด้วยมาดูมาดูนี่สร้างทางเข้าไว้นี่มาดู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  มาดูมานี่มาทางนี้นี่นี่เดินเข้ามาเดินเข้ามานี่เป็นไงดูจุดแบบเออมีแบบจุดแบบเออสำหรับแบบ วี ไอ พี ด้วยนะเนี่ยข้างหน้าก็แบบจุด วี ไอ พี วี ไอ พี อะไรเงี้ยนะเออแล้วก็จะมีห้องนงห้องน้ำด้วยนะห้องน้ำส่วนตัวอะไรเงี้ยครับแบบว่าจุด วี ไอ พี นะตรงนี้เห็นปะนี่นี่
เฮ้ยมีเพลงด้วย
มีเสียงดนตรีด้วยนี่นะดูนี่นี่
เฮ้ยเกินไปแซมมี่
ในข้างหลังอ่ะแบบว่ายาวมากเลยนะเว้ยนายดูมีห้องแบบห้องข้างหลังมีอีกนะดูดิตรงนี้ก็แบบห้องห้องข้าวด้วยมีห้องทำอาหารด้วยตรงนี้นายนายอยู่ไหนนะ
เฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่รู้อ่ะ ทำไมทำไมตรงนี้ไม่รู้อ่ะ
เออจะมาเถอะจะมาเถอะนี่ไปดูข้างบนด้วยดูข้างบนดูข้างบนนี่มีทางขึ้นข้างบนด้วยนะชั้นสองชั้นสองมาดูน้อง
ไหนวะ เฮ้ยนี่เฟือคลาสเหรอ
<coughs> ชั้นนี้ก็จะแบบ เออโคตร วี ไอ พี แบบสุดๆอ่ะตรงเนี้ยแบบอยู่ใกล้ๆแบบกัปตันเครื่องบินเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยไหนนายอยู่ทางไหนนายกำลังทำอะไรไอ้เขาเครื่องบินเหรอ
ไปไป
เออเนี่ยมีแบบห้องคนขับด้วยนะเว้ยเป็นไงเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะเออ
อะไร เฮ้ยมีทำย้อนด้วยเหรอ
บอกเลยว่าโคตรเจ๋งมีมีหมดอ่ะนี่ตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนิดนึงนะครับทุกคนตรงนี้นะฮะประมาณนี้แหละครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับแบบว่าทุกคนน่าชอบชอบสิ่งที่พวกเราสร้างกันสองคนในวันนี้แล้วกันนะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไซโคและคุณเกียร์ใต้คลิปด้วยแล้วเจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดกระทืบไลค์ด้วยทุกคนเจอกันบ๊ายบาย
บายบายไปไป ไปไปไป